หากวันนี้เราล้มลง ยังคงลุกขึ้นสู้ใหม่
สวัสดีครับ และนี่เป็นคลิปที่บอลออกมาให้กำลังใจหลายๆคนที่กำลังมีความทุกข์ในขณะนี้ครับ เชื่อพี่บอลนะครับ ความลำบากความทุกข์ทุกคนนะครับผมต้องเจอหมดแหละ ส่วนตัวพี่บอลเองลำบากถึงอาจจะไม่ได้มากที่สุดอย่างที่ทุกคนบอก แต่ก็เคยผ่านจุดที่ที่สุดของชีวิตมาแล้ว เคยถึงแม้กระทั่งหิวข้าวนะครับ อยากจะคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ อยากจะทานข้าวกับน้องป๊อปมากๆ ขอให้เขาทำกับข้าวให้พี่บอลนะครับ ทานแล้วตอนเย็นจะให้แม่มาจ่าย แต่แม่ค้าตอนนั้นใจร้ายมากๆเลย เขาบอกว่าอาชีพของพ่อแม่พี่บอลเนี่ยไม่มั่นคง อาชีพตลาดนัด ไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ยจะขายของได้หรือเปล่า แม่มึงจะโกงกูหรือเปล่า รู้ไหมครับ พอพี่บอลได้ฟังคำนั้นปุ๊บ นึกในใจเลยว่าชีวิตนี้ ฉันจะไม่ขอใครกิน แม่พี่บอลสอนเสมอว่า ลูกกินข้าวที่ไหนก็ไม่อิ่ม เท่ากับกินข้าวที่บ้านเราหรอกครับ มันก็เหมือนว่าเราอย่ารอหวังรอพึ่งคนอื่นเลย วันนี้ถ้าอะไรผิดพลาดจงยอมรับ ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา พี่บอลต่อสู้ทุกอย่าง ต้องใช้คำว่าตะเกียกตะกาย ต้องใช้คำว่าอดทน พี่บอลไม่ได้เกิดมาเลิศเลอ perfect เกิดมาก็คืออ้วน ไปที่ไหนแม้กระทั่งการสมัครงาน ทุกคนดูถูกพี่บอล เคยไปเสิร์ฟสมัครงานแม้กระทั่งสเวนเซ่น หรือว่าตอนเรียนมหาลัยนะครับ ฟูจิ หรือไม่ก็เป็นพนักงาน เอ็ม เค ด้วยความที่เราอ้วน เราเขาก็ไม่รับเรา เพราะบุคลิกเราไม่ดี ไปตักไอศครีมนะฮะ ก็ไม่ผ่านตามที่เขาต้องสอบนะครับ ผมว่ากี่ลูกกี่ลูก แต่พี่บอลก็ไม่ท้อครับ พี่บอลมองว่าความอ้วนพี่บอลมีประโยชน์ เราเป็น entertain ดีไหม เราขายของเก่งไหม พี่บอลไม่เลือกงานนะครับ เคยเป็นพริตตี้แจกใบปลิวนะครับ ผมมีความสุขมาก ที่อนุสาวรีย์ชัยได้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หักค่ารถสี่สิบบาทพี่บอลก็ยังเหลือ พี่บอลมีความฝันนะครับ ว่าวันหนึ่งพี่บอลน่ะต้องทำทุกอย่างที่ตัวเองได้เงิน อยากตะเกียกตะกาย อยากอยู่ในวงการบันเทิง อยากจะมีคนรักเราเยอะๆ อยากจะมีคนมากรี๊ดเรา แล้ววันนี้ฝันพี่บอลก็ได้เป็นจริงแล้ว พี่บอลได้รู้จักเซเลบริตี้นะครับ หลายคนรู้จักพี่บอล พี่บอลได้ออกรายการทีวีโทรทัศน์ ที่หลายคนเคยแม้กระทั่งดูถูกว่าพี่บอลไม่สามารถจะเรียนจบ พี่บอลเอาความต้องขอขอบคุณความดูถูก ขอขอบคุณคนที่ผลักดันหรือคำอวยพรหรือคำด่าๆต่างๆนานา พี่บอลถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีที่สุด ที่ทุกครั้งพี่บอลโดนด่าโดนว่าโดนคนเกลียดโดยที่ไม่รู้ตัว พี่บอลเอาคำพวกนั้นมาดูและพัฒนาตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเธอพลาด เธอได้มาจี้จุดว่าฉันผิดตรงไหน ฉันเลยแก้ให้ไว จำไว้นะครับว่าคนที่นั่งเฝ้านะครับผม แต่หาความทุกข์ตัวเอง ไม่หาความสุขให้ตัวเอง นั่นหมายถึงคนที่กำลังจะแพ้ แต่วันใดมันเหมือนสวรรค์ทรงโปรด คนอิจฉาพี่บอล เขาว่าพี่บอล เขาคอมเมนต์พี่บอล มันยิ่ง active ทำให้บอลอยากจะมีพลังที่สูงสุดเลย ทำเกินข้าม step เขา ทำให้เหนือกับเขา ทำให้ได้มากกว่าเขา ไม่ว่าเส้นทางนั้น มันจะมีลวดหนาม มันจะเป็นทางลูกรัง มันจะมีอุปสรรคขนาดไหน ตัวหรือน้ำหนักพี่บอลไม่เคยเป็นอุปสรรคในการประสบความสำเร็จตอนอ้วน พี่บอลก็ประสบความสำเร็จได้ ทุกคนมองหาข้อดีของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะดำ คุณจะอ้วน คุณจะขาว คุณจะสวยงาม พี่บอลเชื่อว่าทุกคนมีคำว่าผิดหวังหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีความทุกข์เข้ามาทุกวินาที พี่บอลเองก็เหมือนกัน แต่พี่บอลอยู่กับสติ อยู่กับความเชื่อ อยู่กับความเป็นจริง พี่บอลมาเปลี่ยนเพราะคำว่าศรัทธา ศรัทธาของพี่บอลนั่นไม่ได้หมายความว่าศรัทธาแบบงมงาย ท่านไม่เคยมาให้รางวัลที่หนึ่งพี่บอล พี่บอลไม่เคยฝันถึงพระองค์ท่านและพระองค์ท่านให้หวยถูก แต่พี่บอลไม่เคยน้อยใจ หลายคนในเพจถูกรางวัลที่หนึ่ง หลายคนในเพจถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้า หลายคนได้โชคได้ลาภ พี่บอลเองจะบอกว่าพี่บอลไม่เคยน้อยใจ พี่บอลไม่เคยถูกหวยรางวัลใหญ่เลย ถ้าพี่บอลเล่นเองนะ แต่พี่บอลได้งานอย่างอื่น ทุกครั้งที่พี่บอลไปต่างประเทศ มันจะได้ข้อคิด มันจะได้คำอวยพร ทุกคนที่ต่างประเทศที่ไม่รู้จักเรา มันเหมือนเราเป็นกระดาษสีขาว ทุกคนให้ความต้อนรับเรา เราปฏิบัติตนดี จำไว้นะครับผม หลายคนที่อยู่ใกล้ตัวเราวันนี้ ถ้าใครรักเราก็จงรักเขากลับคืนไป ทำดีกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าใครเกลียดเรา จงอย่าให้คุณค่าเขา จงให้มองเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วคุณจะประสบความ